สวัสดีครับ เข้าสวนสไตล์เรานะครับ วันนี้นะครับมาตัดหญ้านะครับมาตัดหญ้าในสวนนะ ตัดมาได้ครึ่งป่านะครับยังเหลืออีก อีกครึ่งนึงครับ รู้สึกว่าจะเยอะมาก หญ้าขึ้นไวมาก นี่จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ปกคลุมไปด้วยหญ้านะครับแล้วก็จะต้อง ตัดนะครับ ด้านหน้านู้นก็จะเป็นมันมันเทศญี่ปุ่นนะ ก็ปล่อยหญ้าขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยว ขุด มาทีเดียวครับแล้วก็ โละทีเดียวเลยครับ จะทำการ ตัดหญ้าทีเดียวเลยฮะ นี่ก็ปล่อยไปก่อนนะ ทุเรียนของเราก็จะ ชูแค่ยอดมาหน่อยเดียวนะ ก็ยังไม่มีเวลาทำเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยววันนี้ขอตัดหญ้าก่อนนะครับ เนี่ยเครื่องตัดหญ้าของเรา สำหรับการตัดหญ้าของเรานะครับมันไม่ใช่ตัดธรรมดานะมันจะเป็นการตัด ทั้งตัดทั้งพรวนนะไปทีเดียวนะ ก็ตัดค่อนข้างที่จะ โหดพอสมควรนะ ใบก็สึกบ่อยครับ เครื่องตัดหญ้าก็พังไปหนึ่งเครื่องแล้ว ชอบความ โหดนะ อันนี้ก็ตัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่สามารถตัดต่อได้ครับณจุดจุดนี้นะเนี่ย มาเจอเนี่ย ไข่นกคุ้มครับไข่นกคุ้ม เราต้องเว้นไว้นะเว้นไว้ตรงนี้ เราไม่ทำลายนะครับไม่เอาไข่ของเขาไปกินนะ ต้องเว้นไว้นะ เดี๋ยวตัดหญ้าก่อนนะ ครับหยุดพัก สักครู่นะครับน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็ต้อง เว้นไว้นะครับเว้นไว้สำหรับนกคุ้มนะครับ ก็ให้เขาได้ ฟักนะครับฟักเป็นตัวนะครับแล้วค่อยมาตัดนะเอาหญ้าไว้สักหน่อยนะ นะเหลือแค่นี้ อันนี้ก็มา ว่ากันด้วยเรื่องของเครื่องตัดหญ้าก่อนนะฮะ เมื่อก่อนนะครับเราจะตัดหญ้านะครับใช้เครื่องตัดหญ้านะครับเป็นสี่จังหวะนะครับโดยที่ไม่ใช้ออโต้ลูปนะฮะ ก็พังไปแล้วครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกครับ ซ่อมจน ใช้งานไม่ได้ฮะ เปลี่ยนสารพัดจะเปลี่ยนนะแล้วก็ ก็ไม่อยากจะซ่อมอีกก็เลยต้องซื้อตัวใหม่มาครับ อันนี้ขอ บอกยี่ห้อนะครับบอกยี่ห้อแต่เราไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะฮะ ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ครับมาเทสดู ก็ยี่ห้อ Magnum นะครับ อันนี้กระดาษยังไม่แกะเลย Power Magnum ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท น่าจะเป็นรุ่น เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง นะ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ครับเป็นรุ่น Power Magnum Hunter สี่ห้าศูนย์ นะ ก็แรงพอสมควรนะ อันนี้ก็เลยเริ่มเริ่ม เริ่ม ชอบนะครับชอบ เครื่องยนต์สองจังหวะมากกว่าสี่จังหวะนะ สี่จังหวะนี่รู้สึกว่าใช้ไปนานๆก็ เครื่องรวนนะ อันนี้เราได้ซื้อใหม่นะอันนี้เราใช้ใช้มานี่ก็ตัด หญ้านี้ไปสองรอบนะครับ ที่เห็นนะ ตัดไปสองรอบแล้วครับอันนี้เป็นรอบที่สามแล้ว ก็จะต้องทำการตัดไปเรื่อย อันนี้เราตัดเนี่ยเราไม่ได้ตัดอย่างเดียวเราพรวนดินไปด้วยนะครับ ทั้งตัดทั้งพรวนนะ เข้าสวนสไตล์เราวันนี้นะครับก็พามาดูการตัดหญ้านะ ก็ไม่มีอะไรมากครับให้ให้ดูกันไว้นะ แล้วก็ สอดแทรกในเรื่องของเครื่องเครื่องตัดหญ้านะครับว่าจะเลือกสี่จังหวะหรือสองจังหวะดีนะ อันนี้หญ้าเราก็ยังเยอะอยู่นะครับ ในสวนของเราก็มี ทุเรียนนะครับมีมันเทศญี่ปุ่นนะ ค้าเขากันไปครับ ลิ้นจี่ก็มีนะ อันนี้ก็หญ้าเต็ม เดี๋ยวเรารอนะรอ รอมันขุดได้ก่อนครับมันมันเทศญี่ปุ่น ขุดได้เสร็จแล้วก็จะโละทั้งหมดนะ ก็ทำการ ตัดหญ้าทั้งหมดนะ ก็เหลือไว้แต่ ทุเรียนนะครับ เริ่มดูสดใสขึ้นนะหลังจากที่ทรงๆมา ประมาณหนึ่งปีนะ ก็โอเคนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เข้าสวนสไตล์เราก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับมาตัดหญ้าให้ดูครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ